นี่คือสรุปสถานการณ์ความขัดแย้งในตะวันออกกลางที่กำลังดำเนินอยู่ในขณะนี้ สถานการณ์ความขัดแย้งในตะวันออกกลาง สหรัฐอเมริกา อิสราเอล และอิหร่าน ความขัดแย้งในตะวันออกกลางได้ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เข้าสู่สัปดาห์ที่ 2 โดยมีการโจมตีตอบโต้กันอย่างดุเดือด ระหว่างสหรัฐอเมริกา อิสราเอล และอิหร่าน ขณะที่ประชาคมโลกกำลังเฝ้าระวังและเรียกร้องให้มีการหยุดยิง การโจมตีของสหรัฐอเมริกาและอิสราเอล สหรัฐอเมริกาได้เข้าร่วมปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายนิวเคลียร์ของอิหร่านอย่างเป็นทางการ โดยประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศว่ากองทัพสหรัฐอเมริกา ได้โจมตีกองกำลังนิวเคลียร์ของอิหร่าน 3 จุดสำคัญ ซึ่งรวมถึงการใช้บังเกอร์บัสเตอร์จากเครื่องบิน B-2 และขีปนาวุธโทมาฮอคจากเรือดำน้ำ นอกจากนี้ สหรัฐอเมริกายังได้เตือนอิหร่านว่าหากไม่หยุดยื่นข้อเสนอเจรจา อาจมีการปฏิบัติการเพิ่มเติม ขณะเดียวกัน อิสราเอลยังคงเดินหน้าโจมตีอย่างหนัก โดยประกาศว่าได้สังหารผู้บัญชาการระดับสูงของกองกำลังคุสฟอสไปแล้ว และยังคงตั้งเป้าโจมตีศักยภาพทางนิวเคลียร์และขีปนาวุธของอิหร่านจนกว่าจะยุติ การตอบโต้ของอิหร่านและการอพยพประชาชน อิหร่านได้ตอบโต้การโจมตีอย่างรุนแรง โดยยิงขีปนาวุธ และโดรนรวมกว่า 450 ลูก ซึ่งทะลุระบบป้องกันหลายครั้ง จนมีผู้เสียชีวิตในอิสราเอลจำนวนหนึ่ง ผลจากความรุนแรงที่เพิ่มขึ้นทำให้เกิดการพลัดถิ่นและหนีตายระลอกใหญ่ในอิหร่าน มีการอพยพประชาชนออกจากกรุงเตหะรานสู่พื้นที่ตอนเหนือมากกว่า 100,000 คนภายในสัปดาห์เดียว หลังจากเริ่มปฏิบัติการของอิสราเอล นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าโรงพยาบาลในอิหร่านถูกโจมตี ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและเกิดหายนะทางมนุษยธรรมขึ้น ปฏิกิริยาจากนานาชาติและแนวโน้มสถานการณ์ องค์การสหประชาชาติและชาติอิสลาม ได้ออกมาประณามความรุนแรงในครั้งนี้ องค์การ Islamic Cooperation OIC ได้จัดการประชุมฉุกเฉิน และเรียกร้องให้มีการหยุดยิงโดยด่วน ขณะที่สหประชาชาติ UN ได้แสดงความกังวลต่อ สงครามนิวเคลียร์ และเรียกร้องให้ทุกฝ่ายหลีกเลี่ยงการโจมตีพลเรือน ในด้านแนวโน้มและมุมมองเพิ่มเติม ประธานาธิบดีทรัมป์ได้ให้กรอบเวลา 2 สัปดาห์แก่อิหร่าน เพื่อเจรจาหยุดยั้ง ก่อนที่จะตัดสินใจทำสงครามทางอากาศเต็มรูปแบบ อย่างไรก็ตามฝ่ายวิเคราะห์ประเมินว่า หากสหรัฐอเมริกาเข้าแทรกแซงจะไม่ใช่เรื่องง่าย และอาจเป็นกับดักทางยุทธศาสตร์ที่สหรัฐอเมริกาไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ สถานการณ์ณปัจจุบัน ความขัดแย้งยังคงดำเนินเข้าสู่สัปดาห์ที่ 2 อย่างต่อเนื่อง สหรัฐอเมริกามีแนวโน้มที่จะเพิ่มบทบาท ในขณะที่อิสราเอลและอิหร่านยังคงแลกเปลี่ยนการโจมตีอย่างดุเดือด โดยยังไม่มีแนวโน้มที่จะลดระดับความตึงเครียดลงอย่างชัดเจน ฝ่ายสนับสนุนระหว่างประเทศได้เริ่มเรียกร้องให้มีการเจรจาหยุดยิงเพื่อคลี่คลายสถานการณ์